ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนี้เป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนังชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชะในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมนะลูก